In this game's
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ กับการแข่งขันเกม Street Fighter 6 ครับ ซึ่งก็จะเป็นงาน eSport World Cup 2025 ก็จะบอกว่างานนี้เดือดมากๆนะฮะ ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็มีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยรวมๆครึ่งร้อยจะได้นะฮะ แล้วก็คัดเลือกกันมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศครับ และนี่ฮะ คนแรกนะครับ ผู้ท้าชิงคนแรกฮะเดินมาแล้วครับ บาสนะฮะจากชิลีครับนี่เด็กวัยราวๆ15 16นะครับเกิดปี 2009 ครับ แต่ว่าฝีมือนี่จัดจ้านเกินอายุนะฮะ หลายๆคนก็นึกถึงไดโกะสมัยวัยเด็กนะครับ อายุก็ราวๆเนี่ยแหละครับ แต่ว่าบาร์นี่ยังไม่ได้แชมป์รายการใหญ่เลยนะฮะเป็นได้แค่รองแชมป์นะครับ ก็มาดูกันครับว่าในวันนี้เนี่ยมีโอกาสอีกครั้งแล้วที่จะเป็น ที่โอกาสที่เขาจะคว้าแชมป์นะฮะก็มาดูว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า
You don't get to this stage without having spent a big portion
แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันอีกคนนะครับ คนนี้นี่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเป็นดีกรีแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ
side. Ladies and gentlemen,
ก็เดี๋ยวรอเขาเปิดตัวก่อนนะเดี๋ยวค่อยพูดชื่อนะฮะ
big loud audience for us here. Our grand finalist and EWC Street Fighter 6 defending
มาแล้วครับ
Xiao Hai!
เซียวไห่นะฮะ นี่ฮะปีที่แล้วก็ได้แชมป์นะครับ
Legacy, you want to talk pedigree?
เมื่อ
Has got it in spades.
ไม่กี่เดือนก่อนนะฮะ เอาจริงๆมันก็แค่ราวๆเดือนหนึ่งนะฮะ เซียวไห่นี่ก็มาแข่งในรายการนี้นะครับ แต่ว่าเป็น Fatal Fury นะครับ แล้วก็พลาดท่าฮะ
Ago.
เสียแชมป์ให้กับไม่ใช่เสียแชมป์ครับพลาดท่าครับ ในรอบชิงชนะเลิศครับให้กับโกอิจิไปนะฮะ แต่ว่าเขามี story นะครับคู่นี้ครับในรายการนี้เลยฮะ top 8ครับ โคจรมาเจอกันอีกครั้ง โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านโกอิจิกับเซียวไห่แล้วก็มีการบัฟมีการ trash talk กันเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เป็นโกอิจินะครับที่ต้องเขินไปนะฮะเพราะว่าโมเยอะครับ แต่สุดท้ายเจอเซียวไห่เอาคืนไม่ได้นะฮะ แล้วก็เป็นเซียวไห่เนี่ยที่หยุดไม่ให้ทางด้านโกอิจิเนี่ยทำมีโอกาสทำ double แชมป์ภายในปีเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับระหว่างเจ้าหนุ่มหน้ามนนะฮะบาร์นะครับกับอดีตแชมป์เก่านะฮะแชมป์ปีที่แล้วเซียวไห่ครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ รอบชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มขึ้นณบัด now แล้วครับ
Calling to mind. Obviously, personally, I wanted to see the Bison, and he looks like he goes back
ก็มาดูกันนะฮะมาแล้วฮะ
won it all last year for him.
บาสมาในตัวละครริวนะครับนี่เป็นตัวละครหลักของแกฮะทำให้แกโด่งดังนะฮะ ส่วนเซียวไห่นี่ตำรวจนะครับ หรือว่าเอ็มไบซันครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นไมนะครับทางด้านบาสก็มีเคนเช่นเดียวกันนะฮะเป็นตัวละครสำรองนะฮะ
Steve, come on now.
มาดูฮะเกมเริ่มแล้วฮะ
Ryu versus
เป็นเซียวไห่นะฮะ เปิดได้ดีกว่านะฮะ ค่อยๆเคาะครับเจอ sweep
You got
นี่เซียวไห่นี่ชวนเล่นเกมฟุตซี่นะครับ ดูแล้ว
change there where the hit, the hurt Box is actually a little more extended.
แบบนี้จะเข้าทางริวหรือเปล่าเพราะว่าริวนี่อาจจะไม่เอาฟุตซี่นะฮะอาจจะถอยไปยิง fireball แล้ว รอ sweep เอาฮะโอ้ยเจออัดเข้ากำแพงแบบนี้ถ้าจะแย่ครับริว
People catch a brain fart then they actually use their OD early and they put
โอ้โหดอกนี้เต็มเต็ม Donkey Kick เดนจิชาร์จ อย่างดีนะที่ save นะ Psycho Crusher แต่ติด overdrive อย่างนี้ก็จบสิฮะ ไม่ได้ติด overdrive ครับติด burnout ฮะ ไม่ได้พากย์หลายอาทิตย์นี่ลืมสับเลยฮะ
About the stand medium kick.
Let it linger, huh?
ทัตสึ
You gotta have purpose.
แดดเข้าไปจับทุ่ม
Man, wow. If you were sure you
ออกได้ไหมครับเสียหาย พยายามจะออกแต่บาสไม่ให้ออกนะฮะ โอ้ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าบาสนี่เล่นริวได้ดีมากนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ อย่างตอนที่เจอกับอิตาบาชิเซนกีมนะครับในรอบ top 16 นี่โหยำ 5-0 นะฮะ อิตาบาชิเซนกีมนี่คือไปไม่เป็นเลยครับเจอเด็กคนนี้ครับเนี่ยครับ
Expedited W there.
จบด้วยเลเวล3ครับ
Holy smokes. Okay, Blas.
ไม่เหลือฮะ ขึ้นนำ1-0ครับและมาดนี่จริงๆฮะ
Is the prophet. I didn't know this was gonna be it. To be very honest with you,
ต้องบอกว่าตากล้องรายการนี้นี่ก็ เจอสาวสวยไม่ได้นะสาวสวยตาม stand ที่นั่งนะฮะแกก็พยายามสวิตช์ไปจับดูนะฮะจับภาพให้เราดูนะครับก็ถือได้ว่าถูกใจหนุ่มๆที่ดูรายการอยู่นะฮะ
Let's not take that away from that is a
เอาละครับมาดูเกมกันต่อนะฮะ
momentum shift.
บาสขึ้นนำไปก่อน1เกมนะเล่นกัน FT5 นะครับ ไม่มีรอบแก้ตัวนะฮะ
As long as the bomb is not
จบแล้วจบเลยครับ
fine to take a couple of throws and a couple of scissor kicks. Clap.
โอ้นี่ XIAOHAI ทำได้ดีครับยกนี้ครับ
Short stand and short bomb. The Tatsu to get out the corner.
ก็บาสออกมาได้นะฮะแต่ เจอตรงนี้เข้าไป ยังดีนะฮะยังไม่มีจังหวะปิดเกมครับ XIAOHAI ทำให้บาสนี่ยังมีโอกาส ต่อกรอยู่นะฮะและ parry ตรงนี้ได้
And the Tatsumaki, okay, we get that medium throw and set counter.
ยังไม่มีอะไรแบบ combo หนักๆนะครับเลือกใช้ combo แบบเบาๆไปก่อนโอ้เฮ้ยตรงนี้อันนี้น่าจบฮะ
Into the level 2 survey.
นั่นแหละฮะเจอลูกสองเข้าไป จบครับ
The clinic. Look at him.
โอ้เริ่มมีรอยยิ้มที่มุมปากแล้วนะครับนี่ฮะ
Noted. Yeah.
Switcher นี่ก็ใครตาไวก็จะเห็นสาวสวยนะฮะมุมขวามือครับใส่หน้ากากอยู่ฮะสีดำอะผมนี่ตาดีจัดนะ
<laughs> A little bit dreadful here.
ยิงฮันโดเคนทักทายเข้าไป
Pretty
เจอเอ้า วิทนะฮะแม่
It's all right though.
จริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นนี่ XIAOHAI เรียบร้อยแล้วฮะไปกดเตะที่มันเป็นแบบ hitbox มันสูงนะเลยตัวไปนะฮะคู่ต่อสู้นั่งอยู่ไม่โดนนะฮะ
Uh-oh. Into the level 3, I would.
ตรงนี้ ติดตั้งพลังงาน แล้วจับทุ่ม จับทุ่มไปหนึ่งดอก backdash หลบจับทุ่มครับ
For XIAOHAI to recover time. Oh my God.
He's dead. He went for the overhead again.
ยังไงฮะ
Swear that is the
มาดู damage ครับเอาถึงตายได้ไหมโอ้โหตายจริงครับ โอ้โหบาสยิ้มเลยฮะโอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ยนี่แฟน XIAOHAI นะครับ ต้องบอกว่าเป็นดาราหน้ากล้องรายการนี้นะครับ
He keeps laughing at it.
อย่างตอนที่แข่ง Fatal Fury เมื่อราวๆเดือนก่อนนะฮะถ้าผมจำช่วงเวลาไม่ผิดนะน่าจะเดือนก่อน กล้องนี่จับประจำนะฮะแฟน XIAOHAI อะไม่รู้ว่า ยังไงอะตากล้องไม่รู้ยังไงนะฮะแอบชอบแฟน XIAOHAI หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับโอ้โหนี่จับจนแบบยิ่งกว่าดาราอีกครับ
Starts a little strong in the rounds, and then Blaz just runs with it. So
ก็มาดูครับว่า XIAOHAI นี่จะคว้าแชมป์คว้าเงินรางวัลไปให้แฟนแกเอาไปรูดบัตรเล่นได้หรือเปล่านะค่อนข้างกดดันนะครับ มีแฟนมาเชียร์แพ้ก็โอ้โหอาจจะงอนนะครับว่าทำไมไม่ชนะจะได้เอาเงินไปรูดนู่นรูดนี่ซะหน่อย
Obviously, you want to get him in the corner.
ส่วนบาสนี่ก็ไม่รู้ว่าแม่มาเชียร์หรือเปล่านะฮะแต่แพ้นี่แม่คงไม่ตีนะครับเพราะว่ามาได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดาครับบาสเจอเข้าไปครับ overdrive นี่เพจและจับทุ่ม
Look at that. He know the
punish ได้ดีครับริว
Definitely try to get a perfect parry there on the back roundhouse of Bison.
นี่ฮะ XIAOHAI นี่ก็ชวนเล่น footsie game นะฮะ
Got it in your proximity.
ดูแล้วแกใช้ special move กดดันน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเราเอาชัวร์ๆครับถึงใช้ special move ครับเนี่ยฮะ
Two, don't even play with your food.
ซึ่งถ้าไปท้าริวต่อยเตะเนี่ยริวเขา
Optimal.
จะบอกว่าเล่นเกม footsie ดีก็ไม่เชิงฮะ เพียงแต่ว่าเขาสามารถยืดระยะในการโจมตีออกไปด้วย fireball ได้นะครับทำให้
True, that is.
มันมีโอกาสที่คู่ต่อสู้เนี่ยจะโจมตีวุฒนะครับ เพราะว่าริวเนี่ยระยะทำการค่อนข้างไกลกว่านะครับ ถ้าเทียบกับทางด้านของตำรวจนะฮะ
Scenarios of Blaz to drop a combo.
นี่ฮะเนี่ย
Just so he can get that pressure to
จริงๆ เมื่อกี้เขาผลิตได้นะครับ
He does it
แต่อาจจะไม่ทันฮะ
That definitely wasn't a scenario. I'm pretty sure that
ซึ่งเนี่ยริวเนี่ยเขาไม่ต้องเป็นต้องเข้าไปชี้แบบตำรวจนะครับ เพราะว่าเขาสามารถยืดระยะไปได้เล็กน้อยครับ แล้วก็ทำเกมด้วยฮาโดเคนเอา ถ้าคู่ต่อสู้แบบบุกเข้ามาไม่ถึงตำแหน่งที่อันตรายของริวเนี่ย โอ้โห นี่เจอเวล3ครับตายเลยไหมครับเนี่ย
Playing a two-player game here?
ริวก็เล่นสบายครับ
Oh my God.
ไม่ยังไม่ตายนะฮะเหลืออยู่หน่อยฮะ
React to a 5-0 level 2, sure, but you're gonna need the cash to close it out.
เนี่ยฮะริวไม่ต้องเข้านะฮะแล้วรอผลิตเอาฮะตามสูตรนะฮะ
Looking rather comfortable.
ก็ XIAOHAI ถ้าจะแย่ฮะนี่อดีตแชมป์เก่านะฮะ
Coming out, y'all. It is the Mai.
มาดูครับว่า XIAOHAI จะเอายังไงฮะ
Well, that was a
โอ้นี่ถ้วยรางวัลนะฮะ
It felt just kind of shaky, despite XIAOHAI looking like he had control
ก็เหมือนจานกินข้าวบ้านผมดีครับ <laughs> ไม่ใช่ฮะบอกไปบูลลี่ถ้วยรางวัลไม่ได้นะฮะ
The timing off against XIAOHAI. A lot of his choices revolving around obviously resets.
เปลี่ยนเป็นไม้นะครับเสี่ยวไห่ครับ
Do you see him kind of delay his timing to catch a counter hit against
ก็ตำรวจไม่น่าจะไหวนะฮะ
over in those two games?
ไปพุซซี่กับริวนี่ลำบากครับ แล้วเสี่ยวไห่แกก็ใช้ special move ในการกดดันน้อยด้วยนะฮะ แกมักจะเลือกที่จะเข้าไปต่อยเตะธรรมดามากกว่าครับ
I do believe there's going to be
ก็เข้าทางของริวกับแกนะฮะ นี่ฮะเปลี่ยนเป็นไม้ครับ มาใช้ projectile สู้แทนครับ อันนี้ไม่เสียเปรียบมากนะฮะเพราะว่าตัวเองก็ไม่ต้องเข้าเหมือนกันฮะ เนี่ยฮะริวว่าแหย่ไม่ถึงฮะ
On the fans. Nice whip punish.
โอ้โห แล้วตรงนี้เจอสองวีไป
We're gonna get the throw the bust out the logo early on.
เจออีกแล้วครับ เจอ punish แต่ยังไม่มี combo นะฮะสำหรับไมค์ นี่ฮะ
There is no proximity on that anymore, but
และในแง่การกดดันนี่ไม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างถ้ามาดวล projectile กันเนี่ยริวจะกดดันไมค์ได้เนี่ยหนึ่งฮะอาจจะต้องใช้เป็น EX ไม่ใช่ EX ครับ เป็น Overdrive Hadoken นะครับ หรือไม่ก็เป็นเดนจิชาร์จนะฮะเดนจิชาร์จฮาโดเคนครับ ซึ่งก็จะเสียจังหวะนะครับ แต่กับไมค์เนี่ยการใช้พัดปลาของไมค์เนี่ยมันไม่เสียทั้งทรัพยากรแล้วก็ไม่เสียจังหวะในการติดตั้ง setup นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาดวล projectile กันเนี่ยไมค์ได้เปรียบแน่นอนครับ
I don't know if
ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าบาสเนี่ยจะเอายังไงฮะถ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบเหมือนอย่างตอนที่เล่นกับตำรวจนะฮะ
Before somebody got caught slipping with their projectile, right?
และพูดไปพูดมานี่
Wow, okay, he checked the overhead.
ทางด้านเสี่ยวไหเนี่ยฮะจะเก็บเกมไม่ได้แล้วนะฮะ
Gonna be another scenario where he hits some drive rush into an overhead reset. I just feel like
แต่บาสนี่มี CA แล้วครับ
We'll see. Nice.
เคาะเรียบร้อยไม่น่าจะได้ใช้แล้วฮะนี่ฮะเก็บไว้ใช้
Not gonna be easy.
ปีหน้าแล้วนะ CA
Keep doing that. Why not?
โอ้นี่แหม่แฟนนี่ เริ่มมีความหวังนะ เริ่มยิ้มได้เล็ก ๆ นะฮะ
Hey, seriously.
สู้เขานะคุณพี่
Just a little bit. What are the substantial
หนูจะไปรูดเอากระเป๋า
Bison? I feel like Xiao, I'm sorry, XIAOHAI. Mai and Bison, hello.
Not good.
Mai's got a lot more
นี่ฮะเนี่ยเห็นไหมฮะว่า
I think her walk speed also
เขาใช้จังหวะในการ pressure ได้น้อยกว่านะครับ
phenomenal to control.
ถ้าดวลพลังกันนี่เสร็จฮะ เสร็จไมค์ครับ เพราะฉะนั้นบาสนี่อาจจะต้องเข้ามาเล่นเกมระยะประชิดมากกว่านี้นะฮะ ถ้าจะไม่ให้เสียเปรียบมากครับ
Pressure there a little bit on the wake up, depending on what.
หรือจะยิง fireball ไปยิงกันมานี่คือไมค์ได้เปรียบแน่นอนฮะ
Speak on it.
โอ้โหนี่ DP สวยครับ
Such a big deal as well, right? You have to kind of second guess your approach.
ตอนนี้ก็พาปาพัดธรรมดาหลอกล่อไปก่อนครับไมค์ฮะ เดี๋ยวมีจังหวะอันนี้ครับ อ้าวแต่เจอนี่ไปฮะ เจอ DP สวนไปครับ
Uh-oh. Good punish. Oh, he missed out a little bit, but that's all right. Trying to walk back and got
เจอพัดตกใส่หัวอย่างนี้ก็ลำบากฮะ
XIAOHAI is catching momentum.
Second win with Mai. We'll see.
เอาละฮะ XIAOHAI กำลังจะได้เกมที่2หรือเปล่าครับเนี่ย
Ah, wasn't the Denjin. Maybe the Denjin would have made it in time for sure.
โอ้ โหแล้ว ซุปเปอร์ของริวนี่ทำอะไรไม่ได้นะฮะไกลไปครับ
Denjin would 100% make it. Seen that type of punish before. But it wasn't too bad to kind of experiment with. Damn! Counter hit on the last
ตรงนี้สวยครับตรงนี้คลิก EX และ ผมก็ติด EX ตลอดนะฮะเอาเป็นว่าเป็นอันที่เข้าใจกันนะว่า EX ก็คือ Overdrive นะฮะ
If Blaz loses this, I wonder if the Ken is coming out. But I feel like Ryu is definitely the answer for mine.
นี่ฮะ นี่ปาพัดธรรมดาไปก่อน
XIAOHAI right now looking very comfortable.
จำมาก็เจอท่า DP สวนเข้าไปแต่รัดไปจับทุ่ม
Well, there it is, reversal.
เร็ว2ได้ไหมโอ้โหได้ฮะแสดงว่าการไม่ทันนะฮะแอนิเมชันนี่แบบเฟรมนี่ยังไม่สุดนะฮะ
Scenario, wow.
แต่รัดมาตรงนี้จบครับ
So fast, you think he's gonna walk back?
ปายังอยู่นะฮะยังไม่ยอมให้ตัวเองเสียโมเมนตัมมากไปกว่านี้นะครับ
Light normal, and then just cancel into DRC for that offense. It's so expensive for the fake out.
That's how you know he wants in, man. Look at that, hitting those fake buttons. He's fighting buttons from XIAOHAI, but I like
นี่ฮะริวลำบากเลยฮะโอ้ย
Into the level 3, I agree, I concur. Put him in that burnout state.
คือพยายามเข้าไปชิดนี่เข้าไม่ได้ฮะ XIAOHAI เล่นดีฮะเล่นเกมป้องกันดีครับ
There it is.
นี่เช็คระยะดีฮะแล้วเจอพัดเคาะไปอีก
Hence why he's jumping around the fans. He's gonna be taking a
นี่ฮะโอ้นี่สูตรสำเร็จเลยครับ ยิงให้จำมาแล้วก็ anti-air ฮะ และตรงนี้ครับ perfect KO
Like how you got
เปลี่ยนตัวมาได้ผลนะฮะโอ้ XIAOHAI ยอดเยี่ยมฮะ
graceful one known as
เอาแล้วฮะบาจะแก้เกมยังไงครับ
She's like watching her favorite soap
นี่ฮะคุณผู้ชายก็เอาแล้วไหนๆก็อยู่ข้างๆสาวสวยของ XIAOHAI นะฮะกล้องจับบ่อยเล่นกล้องด้วยฮะ
And he does so. Ken Masters is in.
อันนี้ถือว่าเปลี่ยนตัวมาได้ผลนะครับเพราะว่า fireball เกมนี่
Saw him kind of get
สู้ไม่ได้ฮะบอกตรง
on his face made me feel like he was getting hyped for something specific.
นี่ฮะก็เลื่อนกล้องมาไปเรื่อยฮะมีทั้งชายหนุ่มแล้วก็หญิงสาวนะเข้ามาดูการแข่งขันครับ
Right on the fan. Will crash right through, and that's a free drive.
เปลี่ยนเป็นเคนนะครับสำหรับทางด้านของบาร์นะซึ่งเคนของบาร์เนี่ยก็แสดงผลงานได้ดีนะครับในการเจอกับโมชินะครับซึ่งโมชิเนี่ยเขาใช้ดัสซิมใช่ไหมฮะ
Very similar in regards
เพราะฉะนั้นไปเล่นริวเนี่ยก็
they have with
ไม่น่าจะดีฮะ
So we'll see.
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเคนที่มีความสามารถในการลุกเนี่ยถึงจะเหมาะสมฮะซึ่งอันนั้นเป็นพูดถึงตอนที่เขาเจอกับโมชินะครับแต่ตรงนี้ครับเจอ XIAOHAI ครับมาดูครับว่าเคนเนี่ยพอเปลี่ยนมาเจอกับไมเนี่ยจะทำงานได้ดีกว่าริวหรือเปล่านะฮะ
Oh, harassment in this corner.
ซึ่งเกมบุกดีกว่าริวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า fireball นี่แย่กว่าแล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นพวกอย่าง step kick นะฮะบ่อยขึ้นหรือไม่ก็พวกท่าอย่าง
Preparing for all of his opponents.
จินไล kick นะฮะ
Preparing for the will of XIAOHAI.
ในการเข้าบุกนะฮะ
He does have a Cammy as Well, but we haven't seen it in a while.
จิน light kick
Was UFA last year.
ได้ลัดเข้าไป
Bison has just been so active.
โอ้โหเฮดฮะนี่ฮะเจอการ pressure อย่างนี้นี่
Met with the stand roundhouse, gotta be careful.
ไม่จะเอายังไงฮะ
That big hit. You see the buffers on the crouch strong. Ooh, stand roundhouse next time on that stand.
ไม่ยังทรงเดิมนะฮะก็คือ
Gotta be careful. The short
ยิงพัดไปเรื่อยๆนะฮะหาจังหวะครับ
Hella damage.
โอ้ยจบด้วย Sho2Ken ครับนี่ทีม switcher เขาดีนะฮะ
Look like an anime character, Blas.
จังหวะตัดผ้านี่คือเก่งมากฮะแต่เก่งกว่าคือคนนี้ครับ
For real. Zenny's get
แต่ลัดเข้าไปแล้วสองครั้งได้ผลครั้งที่สามยังคงได้ผล ครั้งที่สี่มีไหมครั้งที่สี่ไม่ต้องครั้งที่สี่ก็ไปทุ่มธรรมดาครับ ครั้งที่ห้าแหมแก้ได้แล้วฮะนี่สำหรับไมค์ยังสู้เดิมนะฮะ
Could be a big opener down below. It could have been it, right? He could have
โอ้ย
that OD fireball.
Yeah. Oh my God. Slowly but surely.
ยังไงฮะยังไง
Blas needs one hit. Okay, that just increased XIAOHAI survival rate. He does have those stocks.
จบด้วยซูเปอร์ครับ
Whip on his dirt.
โอ้แล้วเจอ whiff punish เข้าไป ตรงนี้ถึงตายเลยไหม
Not at all, but you know what? We get a
เวลสองโอ้โหเกือบตาย เกือบตายจำมาอย่างนี้ เสร็จดีครับ ง่ายไปหน่อยฮะ
We do know is it's a tie game.
นี่เอาไม่รู้ว่าลูกหลานใครนะฮะ มาเชียร์ XIAOHAI ครับ
Characters to pick. Yo, Blas, if you got the Cajones Mamon, you know you
เอานะต้องคิดแล้วฮะว่าเกมบุกจะเอายังไงฮะ
What's up?
คือเปลี่ยนตัวเคนมาแต่เล่นเหมือนริวนี่ไม่ได้นะ
Drive gauge, right? Yeah.
No, not drive gauge, but just life in
I think so. I think so.
So I think maybe the jump
ตอนนี้นี่3-3นะครับ โมเมนตัมผมเชื่อว่ามาทาง XIAOHAI นะฮะ
Walking forward, perhaps.
โอ้โห ดอกนี้นี่เทสวยครับ
He was just trying to jump back and get
แลกด้วย DP ไปเลยดีกว่า
I couldn't tell what the animation was.
That happens to me all the time.
เอาละฮะ จังหวะ pressure อย่างนี้อย่าปล่อยให้เสียเปล่าฮะอีกฝ่ายนี่ติด burnout อยู่ด้วย ต้องไล่ยำนั่นแหละครับ ยกนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ
To get this lead
บาร์น่าจะปิดไปได้แบบง่ายๆฮะ
on the
เรียบร้อย
Talking about rounds, getting closer and closer to that 4-3 situation.
Very aggressive. And now
คือผมว่ามันเป็นรสนิยมของตากล้องแล้วฮะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะก็พยายาม switcher ไปดูหน้านะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูหน้าสาวๆนะฮะ
Wow, the DP.
อันนี้ความต้องการส่วนตัวนะฮะผมคิดว่านะฮะ
Blaz on it. Wow, trying to backdash the chase
โอ้โหไดพัด และเข้าไปกดดันได้ผลนะครับ นี่ครับปาพัดธรรมดา
Oh my God.
Loops.
อือหือแหมแต่พลาดนะฮะ และเจอ punish ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
Drive gauge lead on the recovery side. Oh no.
โอ้โห
Gonna just do light kick, dragon
โอ้ โห
We're looking for it.
แทบตายฮะแล้ว burnout อย่างนี้นี่ต่างคนต่าง burnout นะฮะ จะอยู่ว่าใครจะกดดันนี่ดีกว่าแล้วไม่ครับโอ้โหนี่ฮะ XIAOHAI reaction ดีจริงๆครับ
He's still in burnout. He can get chipped out.
ใช้ซุปเปอร์นี่ทะลุผ่าน fireball ไปเลยครับโอ้โหแลกกันตรงนี้ ยังไงฮะยังไง
To the drive gate. No! Wow!
โอ้โหบาร์นี่ง่ายไปหน่อยครับ กะว่าจะเอาฮาโลเคนกินชิปนะฮะ XIAOHAI นี่อ่านขาดนะ โอ้ไม่ต้อง XIAOHAI ฮะทุกคนน่าจะอ่านขาดนะมาตรงนี้คือกะเอาฮาโลเคนเนี่ยกิน chip damage นะฮะ แล้ว XIAOHAI ก็แก้ด้วยการไดลงมาครับจำแล้วก็ไดลงมาแทน
Oh, looking for the shimmy, the jab choice from
โอ้แต่
Oh my God.
XIAOHAI นี่ไปครึ่งหลอดแล้วนะฮะเปิดเกมมาแป๊บเดียวนี่ไปครึ่งหลอดแล้วครับ สวย
Before no one hit away the throw.
ทีเดียว จบฮะมานี่ฮะบาสไม่ยอมนะฮะ
Make history.
โอกาสมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ
Or repeat champion.
แหม
What's it gonna be? What we gonna write in the
ก็ขึ้นนำไปก่อนนะครับ4-3นะฮะเรียกว่าขึ้นแทนแล้วครับขออีก2ยกนะฮะจะได้เป็นแชมป์นะฮะ ก็เคยเป็นแต่รองแชมป์นะครับแชมป์ไม่ได้สักทีนะครับในรายการใหญ่ๆนี่ ผมเองก็อยากจะเป็นแชมป์เหมือนพี่ผู้พี่ๆบ้างนะครับ เอาจริงๆบาร์นี่เขาเป็นคนที่เสียงใหญ่นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นยังเป็นเยาวชนอยู่นะอายุราว15-16นะครับ แต่พอไปสัมภาษณ์ทีนี้เสียงใหญ่มากนะฮะ
Decisions made. These guys are playing at the highest level right now, rightfully so.
โอ้โหสวยฮะ แต่รัดเข้าไปอ้าว
The fans to get some big fan punishes.
แต่ XIAOHAI พลิกมาได้นะฮะ
Okay. Drive impact.
Parry สวย
Represented from XIAOHAI.
คนนี้ต่างคนต่างทำอะไรกันไม่ได้นะจังหวะเมื่อสักครู่นะฮะต่างคนต่าง parry ได้ครับ
I could do it too.
แต่ตรงนี้ XIAOHAI ได้ combo ไป ยังกดดันอยู่ เอาพัดเคาะได้รัดเข้าไปแต่เจอแก้ด้วยทุ่มหลัง อันนี้บาสออกไวกว่านะฮะ
Box the man, Blaz is starting to trade.
เทรด นี่ต่างคนต่างต่อกันเล็กน้อยแล้วตรงนี้จบไหมเรียบร้อยฮะXIAOHAI นี่รอปิดเกมครับ
Like a first 10, like what's up?
ก็ต่อกันไปต่อกันมานี่เสร็จ XIAOHAI ฮะ โอ้โหนี่ overdrive ฮาโดเคนฮะ
The OD
แล้วเข้ามาต่อ combo
through the fans and get a big
สวยงามนะฮะจังหวะเมื่อสักครู่ เดี๋ยวรัดทุ่มหลัง
Roundhouse to check the movement. So is the fierce Ryu Enbu actually.
เจอ punish ครับ
But the fact that Ken was crouching, it just whiffs. Ryu Engine instead.
ไดเข้าไปก็เจอเขา DP สวนออกมา
Gotta respect the Jinrai. You don't know
โอ้นี่บุกแรงแล้วครับบาสฮะ
Stoppage there with the stand strong. That was very clean.
เสี่ยวไห่ช่วงนี้เน้นป้องกันตัวไปก่อนฮะโอ้โหแต่พลาดนะฮะ
There from Blaz into
ตรงนี้จบแน่นอนฮะ
My goodness.
ปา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 
In championship point. This might
เอาละครับ championship point นะฮะนี่ฮะทีมงานก็จับมาที่ถ้วยรางวัลเลยฮะ
Standing up, we're getting ready to
ได้ยกนี้นี่คือจบนะฮะสำหรับบาส
close out the match. The fan
เอาจานทองเหลืองไว้ฝากแม่นะฮะ
OD reversal.
Super expensive from both ends, but you know what? It was absolutely worth
จับทุ่ม
for Blaz than it was for XIAOHAI if that overhead had connected. Three bars from the side of XIAOHAI trying to pepper
ป่าพัดเข้าไปกดดันเมื่อสักครู่จริงๆหน้า anti-air นะครับ
Big error. Whoa.
อ้าวพลาดฮะ
I'm not too sure
เกิดอะไรขึ้นครับ
But input error indeed.
เกิดอะไรขึ้นกับบาสฮะอยู่ๆก็แอร์ทัตสึฮะแบบไม่มีความหมายนะฮะ
Oh yeah, actually yes, right. Nice. What reaction? Are you serious?
<coughs> ขออภัยนะฮะ
Nice. Lay it off.
คันคอเล็กน้อย โอ้แล้วโดนสวนด้วยซุปเปอร์ครับเสี่ยวไฮนี่อาจจะรอจังหวะอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะโอ้โหแฟร์นี่ลุ้นจัดนะฮะ
Blown up by level 2, right? You can tell
ลุ้นแล้วกับว่าแข่งเอง
paying attention to the meters from the side of Bai. I can't tell if it's more so
เอาละฮะกองเชียร์ฮะเริ่มเชียร์เซียวไฮเซียวไฮเซียวไฮนะครับ
caught up in the moment.
True, true. No, you're right.
4-4 ที่ไม่ใช่ Family Game นะฮะ
Man, patient. Xiaohai's been
นี่ต่างคนต่างมีโอกาสได้แชมป์นะครับ
Let's see who's gonna close this out is the question. Yes, we
ถ้าบาได้แชมป์นี้ก็อาจจะเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในรายการนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้แก15 ย่าง 16 นะครับยัง10ไม่ 16 เต็มนะฮะถ้าสมมติว่าแกได้แชมป์เนี่ยก็อาจจะถูกบันทึกว่าเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์บันทึกไว้ก่อนนะฮะ
Jar, eh?
ส่วนเซียวไห่นี่ถ้าได้แชมป์ก็จะถูกบันทึกว่าเป็นแชมป์แบบ back to back นะครับก็คือ 2 ปีติดนะฮะ
Put yourself in harm's way.
ต่างคนก็ต่างจะมีประวัติศาสตร์ไปคนละแบบนะฮะถ้าใครได้แชมป์ครับ แต่ตรงนี้ครับ
Ladies and gentlemen,
เซียวไห่ได้เปรียบเต็มๆนะครับเพราะว่าขึ้นนำไปก่อนครับเป็น championship point ครับนี่ฮะโอ้ย สู้ค่ะ
Get the nail biter. Last game.
คุณแฟนนี่กำลังเฉิดฉายอ่ะแล้วดูนี่
But Xiaohai
แม่เหมือนไม่นะฮะ พอเห็นแฟนแกเซียวไห่แกเนี่ย แล้วก็มาดูใหม่เนี่ยคล้ายกันนะฮะ
Space backdash. Avoid.
โครงหน้าโครงตาอะไรนี่โอ้โหใช้ได้ฮะ มาดูเกมกันต่อนะฮะ คนดูบอกอย่านอกเรื่องมากครับ
Punish. Okay.
เจอ punish จบด้วยซุปเปอร์
These fans. And also while in
ป่าพัดไฟเข้าไป กดดันต่อเนื่องแต่ยังทำอะไรไม่ได้ อ้าว อ้าว ยังไง ยังไง บาสบาสโอ้โห บาสบาส burnout อย่างนี้ไม่น่ารอด ผมว่าไม่น่ารอด รอแค่จังหวะได้ impact เอาไม่ต้องใช้เลยมั้งครับ อย่างนี้ อย่างนี้จบฮะ อ้าวหลุด โอ้ยยังปล่อยให้บาสมีโอกาสอ๋อบาสบาสบาสเอาคืนนะบาสเอาคืน โอ้แต่เลือด เลือดนี่ไหวไหมครับเนี่ย คนดูก็อยากดูเกมยาวครับโอ้โหนั่นแหละฮะเอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบไปเจอกันยกหน้า ไปเจอกันยกหน้านั่นแหละครับ อันนี้มาเลยฮะต่างคนต่าง championship point ครับโอ้โหเสียหายกลืนน้ำลายครับ โอ้เด็กคนนี้มันเหนียวคอครับ เอาละบาสใจรัดเข้ามาได้ผลนะฮะ
Important first strike.
พัด overdrive ได้รัดเข้าไป มี damage ครับมี damage พัดเข้าไปอีก เจอ sweep จำเข้ามาเคาะเคาะ เอาละฮะดูว่าใครจะ ได้ hit confirm ก่อนกันนะครับ บาร์นี่จ้องนะฮะ trade กันไป โอ้โอ้บาร์ได้ combo ครับและตอนเข้ามุมอย่างนี้จับทุ่มเอาละฮะโอกาสเป็นของบาร์นะฮะ จับทุ่มอีกหนึ่งที โอ้โหจะเข้าไปจับทุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะแต่ว่าเจอ DP ออกมาครับ และโอกาสของเซียวไฮ มี CA นะครับจบได้นะฮะ ลุ้นเลือดครับลุ้นเลือดลุ้นว่าจบไหม ยังไง เรียบร้อยครับเซียวไฮเป็นแชมป์ครับโอ้ย double แชมป์นะฮะ นี่ฮะโอ้โห จะให้ดูบาสเดินมาจับมือนะกล้องก็จับไปที่แฟนนะฮะนี่คือแฟนสำคัญกว่านะฮะสำหรับตากล้องนะฮะแฟนเซียวไฮสำคัญสุดในรายการนะฮะ แม่ขยันจับจริงๆครับ โอ้โหแล้วดูเดือดนะฮะเซียวไห่ตอนแรกนี่ทำท่าจะไปนะฮะ เอ็มไบซันเจอริวไม่ไหวนะครับเปลี่ยนตัวมาเป็นใหม่โอ้นี่ จะร้องไห้นะฮะบาสนะน่าสงสารนะ รองแชมป์อีกแล้วครับโอ้ ส่วนคนนี้ครับแชมป์ back to back นะฮะ2 ปีซ้อนครับ ถือว่าเป็นสถิติใหม่นะฮะ โอ้โหนี่ผู้ชมฮะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะฮะเกมมันจะดูเดือดเลยขนาดนี้ครับ ก็เซียวไห่นะครับตอนแรกทำท่าจะแย่นะฮะ เจอริวของบาสไปนี่ยับฮะเปลี่ยนมาเป็นไม้นี่ถือว่า เข้าทางนะเพราะว่า ไปสะกดจุดเด่นของริวก็คือ fireball game นะครับ ซึ่ง projectile ของไมค์ก็คือพัดเนี่ย มีข้อดีมากกว่านะคือเพราะว่า เวลาเขาจะกดดันเนี่ยเขา ไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้อง set up มากเท่ากับริวนะฮะ ก็จนทำให้ทางด้านของบาสเนี่ยเปลี่ยนเคนออกมานะครับซึ่งก็ ทำได้ดีกว่าริวนะครับแต่ว่ายังดีไม่พอที่จะเอาชนะเสี่ยวไห่ได้นะฮะ จริงๆก็สูสีนะครับคู่นี้ครับ เผลอๆนี่ถ้าแข่ง FT3 นี่บาสเป็นแชมป์ไปแล้วนะฮะ โอ้ ก็ถ้วยรางวัลถ้วยนี้ครับเป็นของคนคนนี้ครับเสี่ยวไห่ฮะ แชมเปี้ยนนะฮะ
We are waiting for him to lift that plate. That is
ดูหน้าตาไว้ฮะ ดูหน้าตา XIAOHAI ไม่ใช่ครับ ดูหน้าตาแฟนแกไหมฮะจำไว้นะว่าผู้หญิงคนนี้ครับ
This is crazy.
ก็
Look at that. The
รายการอื่นนี่
It belongs
ถ้าเห็นแกไปนี่ก็ถ่ายบ่อยๆได้นะฮะ เชื่อว่าคนดูน่าจะชอบนะคนดูทางบ้านนะฮะ
Yeah, leave the DNA on it. That's yours, my boy.
ไม่แน่ใจว่าคนดูชอบหรือทางทีมงานชอบกันแน่นะฮะแหมจับบ่อยฮะ
I would too. This is crazy.
นี่ครับแชมป์ปี 2025 นะครับ ก็เป็นบทส่งท้ายของงาน eSport World Cup 2025 ในหมวดหมู่ของเกมต่อสู้นะครับ ก็แข่งกัน 3 เกมนะครับ เริ่มต้นกันที่ Titan Fury City of the Wolves นะครับ แล้วก็มา Tekken 8 นะ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายนะฮะผมไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาจบที่นี่ฮะ เกมขวัญใจมหาชนตลอดกาลครับ Street Fighter 6 ครับ
Give it up for
เรียบร้อยครับ แชมป์เป็นของข้าพเจ้า
You have it. Your Esports World Cup 2025.